สวัสดีชาววันอังคารนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการงานการเงินความรักของคุณเพื่อนๆนะคะ ในปี 2568 นะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานนะคะของคุณเพื่อนๆนะคะ ภาพรวมนะในปีใหม่นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลยมา keyword ของคุณนะคะในปีนี้นะ ได้ไพ่อะไรบ้าง Retreat นะคะ เหมือนว่าตัวคุณเองนะอาจจะต้องแบบเยียวยาตัวเองบ้างนะ หรือว่าถ้ามันมีอะไรที่ไม่สบายใจอะนะคะ เคลียร์เนาะ เคลียร์ตัวเองนะคะ อย่าไปเก็บไว้นะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีนะเหมือนว่าไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะเนาะ เนี่ย เคลียร์ตัวเองซะนะ ปีนี้คุณนะ จะได้แบบโล่งๆเนาะ สมองแบบโล่งๆนะคะ แล้วก็จะได้ มีสมาธิเนาะในการทำเรื่องอื่นๆนะคะ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่าปีนี้ตัวคุณต้องอนุญาตให้ตัวเองนะเป็นผู้รับบ้างแล้วนะคะ ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเป็นชาววันอังคารที่เป็นผู้ให้อะเนาะนะ เป็นแบบสายเปย์นะ เป็นคนที่แบบใจดีนะ ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผู้ที่แบบมีแต่ให้อะนะคะ ฉะนั้นปีนี้คุณต้องเป็นผู้รับบ้างแล้วนะคะเนาะ มันจะได้สมดุลนะคะ แล้วก็ปีนี้เรื่องการเรื่องงานเนี่ย บางท่านก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการทำงาน ที่เหมือนกับว่าเป็นแบบ อาจจะเป็นหัวหน้าทีมนะ เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบงานโปรเจกต์ต่างๆนะคะ อาจจะต้องเหมือนแบบเป็นคนที่แบบคอยควบคุมกำกับดูแล ในขั้นตอนการทำงานต่างๆนะคะ เหมือนเป็นผู้กำกับอะประมาณนั้นอะนะคะ นะ แล้วก็งานของคุณนะคะ มันอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยก็ได้นะคะ นะ อาจจะเป็นงานหลัก นะ งานหลักหรือว่างานเสริม นะคะ ก็ได้นะ บางท่านงานหลักอาจจะแบบ เป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่างานเสริมของคุณอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบเป็นตัวหลักเนี่ยแหละนะ ที่จะต้องแบบจัดการทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้นะคะ ปีนี้นะคะ ก็อาจจะมีอะไรเข้ามาให้ตัวคุณได้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะ บางท่านอาจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ตัวคุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณน่ะทำงานที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะ ถ้าหากว่าแบบรู้สึกว่าตื้อๆสมองมันคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ อาจจะแบบไปอยู่เงียบๆเนาะนะ ไปอยู่กับธรรมชาติเงียบๆนะ ไปนั่งเงียบๆ คิดงานเนาะ ใช้สมาธิอะไรของคุณคนเดียวอะนะคะ ปลีกวิเวกไปอย่างนั้นน่ะก็ได้นะคะ โอเคมาทีนี้เรามาดูกันพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ ในส่วนของการงานการเงินก่อนนะ การงานการเงินของชาววันอังคารนะคะ ในปี 2568 นี้ ภาพรวมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่ไงเนี่ยเป็นผู้ให้มาเยอะเนี่ยจริงๆนะคะ นะ ให้มาเยอะนะ บางท่านน่ะเหมือนว่าชอบแบบ มีคนมายืมเงินคุณด้วยนะ มาแบบ มาหยิบยืม นะคะ ยืมแล้วก็หายยืมแล้วก็เงียบเนาะ แล้วก็บางทีเหมือนแบบยืมแล้วยืมอีกอะนะคะ ของเก่ายังไม่คืนอะนะ ฉะนั้นปีนี้ตัวคุณต้องปฏิเสธไปบ้างนะ ถ้าหากว่าลูกหนี้ของคุณน่ะนะคะหนี้เก่ายังไม่ใช้เลยอะนะ ต้องปฏิเสธไปบ้างแล้วแหละนะ หรือว่าปฏิเสธไปไม่สะดวก หรือว่าไม่รับสาย หรือว่าตัดสายทิ้งไปบ้างก็ได้นะคะเนาะ เพราะว่าบางท่านนะให้มาเยอะนะ ช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัวคุณเองนะคุณนะ มีสิ่งที่คุณแบบอยากจะทำ นะ อยู่ในหัวของคุณเยอะแยะ แล้วก็บางท่านเหมือนว่าอยากจะทำอะไรใหม่ เหมือนแบบเหมือนแนวแบบว่าอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองอะซึ่งมันก็ต้องใช้เงินทุนของคุณนะใช่ไหม นะคะ ถ้าเรามัวแต่ให้คนอื่นเขายืมอะแล้วเมื่อไหร่คุณน่ะจะได้ทำ ในสิ่งที่คุณอยากจะทำสักทีหนึ่งอะนะคะ เนาะฉะนั้นเก็บเงินเก็บทองของคุณไว้นะ เอาไว้ลงทุนทำธุรกิจทำอะไรของคุณเองนะคะ บางท่านอาจจะเหมือนอยากจะเอาเงินไปซื้อที่ซื้อทางเก็บไว้ก็ได้นะ อาจจะไปเจอที่ที่มันเป็นแปลงที่แบบสวย หรือว่าเป็นที่ที่คุณรู้สึกว่าแบบอยากจะซื้อเก็บไว้อย่างเงี้ยนะคะ เนาะก็ ถ้าเอาเงินไปซื้อตรงนั้นแล้วเนาะก็จะได้แบบถ้าใครมายืมก็บอกว่าไม่มีเนาะเอาไปซื้อที่ไปแล้ว หรือบางท่านอาจจะแบบเอาไปซื้อทอง <laughs> ซื้อไปแล้วนะ ใช้ไปแล้วไม่มีให้ยืมแล้วนะคะ หรือบางท่านก็คือเอาเงินไปทำธุรกิจนั่นแหละนะคะ นะ การงานของคุณในปีนี้เนาะเหมือนว่าสิ่งที่คุณเคย ลงทุนไว้อะเนาะปีนี้มันก็น่าจะแบบได้เหมือนแบบได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลตอบแทนอะไรกลับมาบ้างนะคะ บางท่านอาจจะเป็นลักษณะเหมือนแบบลงทุนในพวกกองทุน เนาะเหมือนพวกแบบหุ้นกองทุนอะไรอย่างเงี้ย บางท่านก็อาจจะได้ ปันผลหรือว่าได้ส่วนแบ่งกำไรอะไรกลับมาอยู่บ้างเหมือนกันนะ นะคะ แต่ว่าบางอันบางกองทุนที่คุณซื้อไว้บางที มันอาจจะแบบ มันตกอะเนาะนะคะ ซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้แหละเนาะนะคะ ก็อาจจะแบบ นะ ดูสถานการณ์ต่อไป หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆ อาจจะแบบตัดสินใจขายทิ้งไปก็ได้ ถึงแม้ว่ามันจะขาดทุนก็ตามอะเนาะ แต่ ก็ เหมือนแบบ ถ้ามันแบบว่ามันไม่โอเคแล้วจริงๆอะใช่ไหมจะเก็บไว้ก็ ไม่ work อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะตัดสินใจเนาะ ขายทิ้งแล้วก็เอาเงินตรงนั้นนะเก็บกลับมาแล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าบางท่านก็คือจมทุนไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ นะคะแล้วก็ การงานในปีนี้หรอจะตัดสินใจอะไรก็ตามต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ เนาะ อย่าลังเล นะ ถ้ามันเป็นแบบเรื่องสำคัญอย่างเงี้ยนะคะ ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะอย่าไปใจอ่อนอย่าไปขี้สงสารเนาะ บางท่านน่ะเป็นคนใจดีอ่ะเนี่ยใจดี นะแล้วเราก็แบบใจอ่อนเราก็แบบขี้สงสารแต่บางทีนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะเอ็นดูตัวเองก่อนเนาะนะคะ อ่ะ แล้วก็ เหมือนว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่คุณแบบรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะในปีเนี้ย เหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะตัดสินใจยังไงหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเป็นปัญหาที่มันค้างคามาจากปีก่อนก็ได้ นะคะที่คุณอาจจะแบบว่า ยังแบบไม่ได้จัดการอะไรกับปัญหานั้นนะเนาะแต่พอมาปีนี้ปุ๊บ ถ้ายิ่งปล่อยไว้นานมันอาจจะยิ่งแย่นะคะเนาะนะคะก็ตัดสินใจให้ดีนะคะเคลียร์ให้มันจบไปเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องเก็บไว้แล้วอะนะคะ เนาะเพราะเหมือนแบบมันเป็นปัญหาเก่าๆมันเป็นปัญหาสะสมมันเป็นปัญหาที่เหมือนแบบดินพอกหางหมูอะ แล้วยิ่งถ้าเราแบบว่าไม่จัดการมันอะมันจะยิ่งแบบ สะสมเยอะขึ้นอะนะคะฉะนั้น จัดการได้ก็จัดการเถอะนะคะ นั่นแหละบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของคนในที่ทำงานก็ได้นะ เหมือนแบบว่าลูกน้องเนาะ ลูกน้องลูกจ้างพนักงานหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบทำงาน ไม่ดีอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานผิดพลาดบ่อย นะเหมือนว่าสั่งอะไรไปก็ นะทำไม่ได้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแต่ก็แบบยังเก็บไว้อยู่อย่างเงี้ยเนาะบางที อาจจะต้องจัดการให้เด็ดขาดเนาะ นะคะก็คือหมายถึงแบบ เลิกจ้างไปนั่นแหละเนาะเพราะว่ายิ่งเก็บไว้อะมันก็เหมือนการที่เราแบบเก็บ อะไรที่มันแบบเป็นปัญหาไว้กับตัวเราเองอะแล้วมันก็ส่งผลเสียในระยะยาวถ้าหากคุณรู้สึกว่าลูกน้องในทีมหรือว่า คนที่คุณแบบเป็นลูกน้องลูกจ้างคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเขาทำผิดบ่อยๆอะเนาะ แล้วก็ไม่ได้แก้ไขไม่ได้ปรับปรุงไม่ได้พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้แล้วแหละนะคะเนาะ ถ้าหากว่าใครจะมองว่าคุณใจร้าย มันก็ต้องถือว่า มันอยู่กัน มันแล้วแต่คนจะมองอะเนาะเพราะบางทีถ้าคนอื่นเขาไม่ใช่คุณนะเขาก็คงไม่เข้าใจในบริบทของคุณนะคะว่าทำไมคุณถึงแบบ นะ ใจร้ายแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าบางที การที่เราจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารเป็นคนที่แบบคุมคนนะเนาะหรือว่า เป็นเจ้าของธุรกิจอะนะคะมันจะมีแต่พระคุณอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้มันต้องมีพระเดชด้วยอะนะคะเนาะ นั่นแหละทุกอย่างมันถึงจะ balance กันนะคะ อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกปีนี้ ดูแล้วก็มีประมาณนี้แหละเนาะ นะ ปัญหาเก่านั่นแหละนะคะที่ต้องรีบเคลียร์ซะนะอย่าปล่อยมันทิ้งไว้เนาะ จัดการไปเถอะนะคะเพราะว่าจะช้าจะเร็วยังไงคุณก็ต้องจัดการอยู่ดีนะ ประมาณนี้อ่ะ <coughs> แต่ทีเนี้ยว่าถ้าตัวคุณน่ะจะลงทุนทำอะไรในปีนี้นะคะ จะลงทุนทำอะไรถามว่ามันจะดีไหม มันก็อาจจะลงทุนได้นะแต่ถามว่ามันจะได้กำไรกลับมา เป็นกอบเป็นกำทันใจเลยไหมอาจจะยังนะคะเหมือนว่ามันเป็นการลงทุนที่แบบมันต้องรอนะ ต้องรอการเก็บเกี่ยวนะคะ อาจจะต้องแบบลงทุนไปก่อนนะแล้วก็รอดูนะคะสักแบบ6-7 เดือนอย่างเงี้ยนะแล้วก็ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงอะเนาะ ประมาณนี้ โอเคมาทีนี้มาดู ความรัก ภาพรวมความรักของชาววันอังคารในปี 2568 นะคะ จะแบ่งเป็นคนโสดแล้วก็คนมีคู่มีแฟนนะ มาดูกัน ภาพรวมความรักของชาววันอังคาร ความรักก็มีเรื่องต้องตัดสินใจอีกเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าปีนี้เป็นปีที่คุณนะ ต้องจัดการอะไรในชีวิตให้มันจริงจังสักทีหนึ่งแล้วแหละนะคะ ต้องตัดสินใจให้มันเด็ดขาดนะ ใจดีมานานแล้วแหละนะคะ ภาพรวมความรักปีนี้มาดูคนโสดก่อนนะ คนโสดนะคะคนโสดปีนี้ ดูเหมือนว่าความรักยังไม่ค่อยโอเคนะ เหมือนว่าถ้ามีใครเข้ามาก็เป็นแนวแบบว่ามีเจ้าของแล้วอะ เป็นคนมีคู่อะ ที่แบบว่ามายุ่งกับคุณนะคะ ต้องระมัดระวังตัวเนาะ เหมือนเจอคนที่เขาแบบว่า คิดไม่ดีกับคุณน่ะ แต่เขาน่ะก็ไม่ซื่อสัตย์กับคู่ของเขาเอง นะคะ คุณคงจะต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะ จะไปไหนมาไหน กลางค่ำกลางคืนหรือว่าไปไหนมาไหนคนเดียวอะนะคะ เนาะ ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะ ระมัดระวังตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระวังคนที่เขาเหมือนแบบว่าโกหกหลอกลวงคุณอะ สไตล์แบบว่า บอกว่าโสดอะนะ มาจีบคุณแล้วก็บอกว่าโอ้โสดนะ พี่ยังโสดอยู่ หนูยังโสดอยู่ น้องยังโสดอยู่ แต่จริงๆเราไม่โสดนะ นะคะ เนี่ย แล้วกลายเป็นว่าคุณน่ะ เข้าไปพัวพันเนาะ กับ การทำผิดศีลธรรมอะ ทำผิดทำบาปอะ ไม่ดีเลยอะ เนี่ย เหมือนว่าคุณอยู่ของคุณดีๆนะคะ แต่มีคนที่เขาเอาแบบ ความแบบผิดบาปอะนะ มาให้คุณอะนะ เข้าไปร่วมวงกับเขาด้วยอะนะคะ ฉะนั้น เนาะ ดึงตัวเองออกมานะคะ จะไปคบใครคุยกับใคร จะไปคบไปคุยอะไรกับใครอะ ต้องดูก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง เช็คให้ดีนะคะ เพราะว่าสมัยเนี้ยบางที ก็แบบโกหกอะเนาะนะคะ มีคู่แล้วก็บอกว่าโสดอะนะ อ่ะ แล้วก็บางท่านก็ อาจจะเป็นแบบว่าพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ก็อยู่คนเดียวมานาน อันนี้น่าจะทันคนอยู่นะ คะ อาจจะรู้ทันอยู่นะ ว่าใครอะมาแนวไหนอะนะคะ แล้วคุณไม่เอาด้วยนะ บอกเลยนะ คุณไม่เอาอะ เนี่ย ถ้าหากว่าคุณแบบว่าไม่ใช่เด็กๆแล้วอะเนอะ คุณแบบมีประสบการณ์ในชีวิตมาพอสมควรแล้วอะ คุณรู้นะ ว่าใครอะมาแบบไหน ใครที่แบบ นะ เนี่ย โกหกคุณน่ะ โกหกคุณไม่ได้นะ คุณรู้หมด คุณจับทางได้หมดนะคะ แล้วคุณไม่เอาด้วยนะ แล้วดีไม่ดีคุณจะด่าให้ด้วยนะคะ ว่าแบบ ทำไมมาทำอะไรแบบนี้เนอะ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอะนะคะ เหมือนว่าบางท่าน ก็ไม่ได้ต้องการใครอะนะ ปีเนี้ย เพราะว่าบางท่านนะเบื่อ เจอมาเยอะแล้ว น่าเบื่อมากนะ มีแต่เจ็บปวดเสียใจทั้งนั้นเลย บางท่านก็เป็นคนโสดที่เหมือนแบบว่าเคยแบบมีอดีตอะเนาะ ที่แบบมันไม่ค่อยดีอะนะคะ กับเรื่องของความรักนะ ทำให้คุณอาจจะแบบว่ารู้สึกแบบฝังใจ รู้สึกว่า ไม่อยากมีใครแล้วอะ รู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า นะคะ เนาะ บางท่านรู้สึกว่าปวดหัวเนาะ อยู่คนเดียวดีกว่า ไม่อยากจะไปทะเลาะ ไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใครอะนะคะ แต่ว่าบางครั้งตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเหงาเหงาอะนะ แต่มันแค่เหงาอะ เนาะ มันแค่เหงาเฉยๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคนดีๆอะ มันก็ยังไม่เข้ามานะ เหมือนคนดีๆอะที่แบบเข้ามาแล้วคบได้แบบสนิทใจอะนะคะ เหมือนคุณยังไม่เจอ นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้ชีวิตของคุณเป็นคนโสดที่มีความสุขไปก่อนเนาะ เพราะว่าปีนี้ตัวคุณนะเรื่องการเรื่องงานนะมันมีอะไรที่แบบต้องทำอะเยอะแยะมากมายเลยอะนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ทีนี้ถัดมาคนมีคู่อะนะคะ ในปีนี้ คนมีคู่ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของ การทะเลาะกันนะไม่เข้าใจกัน เรื่องของการมีกำแพงใส่กันเนาะ เหมือนกับว่าเวลาที่แบบทะเลาะกันมีปัญหากันแล้วก็ไม่คุยอะ ต่างคนต่างก็หันหลังให้กันแล้วก็เงียบอะ อันนี้มันอาจจะส่งผลนะ ทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ มีปัญหาได้อะนะคะ ฉะนั้นก็คงจะต้องแบบระมัดระวัง แล้วก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเนาะ ถ้าแบบทะเลาะกันหรือว่าคุยกันเริ่มจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะแบบเปลี่ยนเรื่องไหม หรือว่าพยายามทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์มันดีขึ้นดีกว่าเนาะ นะคะ เรื่องของคำพูดคำจาอะไรก็อาจจะต้องแบบว่า รักษาน้ำใจกันนิดนึงนะ เพราะว่าบางทีปีนี้ตัวคุณอาจจะแบบทำงานเยอะแล้วมันเหนื่อยไง ทีนี้ความเหนื่อยอะมันอาจจะทำให้เราแบบว่าพูดอะไรไป ที่มันอาจจะพูดตรงพูดแรงนะคะ ไม่ได้รักษาน้ำใจนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาฟังแล้วเขาอาจจะเสียใจก็ได้นะคะเนาะ ฉะนั้นก็ นะ ระวังคำพูดของเราดีๆ นะคะเนาะ เพราะมันเหมือนว่าแบบถ้าเราสมมติแบบเราพูดอะไรไปแล้วเราไม่ได้คิดให้ดีก่อน ก็คือต้องมาเสียใจในภายหลังอะนะคะ กับสิ่งที่เราพูดไปแล้วหรือว่าทำไปแล้วอะนะคะ มันก็กลายเป็นว่าไม่มีประโยชน์อะเนาะ มานึกเสียใจในภายหลังนะไม่มีประโยชน์นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเหมือนไพ่มันเป็นลักษณะแบบว่าขึ้นมาเตือนเลยอะสำหรับคนมีคู่อะ ว่าเรามาระวังการทะเลาะกัน มีปัญหาอะไรให้คุยกันดีๆนะคะ หรือว่าถ้ามันเริ่มจะมีปัญหาแล้วรู้สึกแปลกๆแล้วเปลี่ยนเรื่องซะนะคะ จะได้ไม่ต้องมีประเด็นกัน เนาะ แล้วก็คนมีคู่เนี่ยปีนี้ต้องระวังในเรื่องของ เนี่ย การแบบเจ้าชู้อะนะ การเจ้าชู้โกหกหลอกลวงนอกกายนอกใจอะไรกันนะคะ ต้องแบบระมัดระวังเนาะ เพราะเหมือนว่าบางทีคนสมัยนี้มันมีหลากหลายรูปแบบนะ คือบางคนนะเขาก็รู้ทั้งรู้นะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีคู่มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะแต่ก็ยังจะเข้าหาคุณนะคะ เนาะ อันนี้ก็ต้องระวังเนาะต้องวางตัวดีๆนะคะ บางคนเขารู้แหละว่าคุณน่ะไม่ใช่คนโสด แต่เขาก็เหมือนแบบอยากได้ไงอยากได้อยากรู้อยากลองอยากเล่นกับไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยพยายามที่จะแบบว่า อาจจะแบบมายั่วยวนคุณมาล่อหลอกคุณให้คุณแบบ ไป ติดกับดักเขาอย่างเงี้ยนะคะเนาะ ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะ นะ แล้วยิ่งแบบว่าถ้ามาแบบถึงเนื้อถึงตัวคุณ นะคะ หรือว่ามาแนวแบบว่า แบบโจ่งแจ้งเลยอะว่าแบบ นะ อยากจะเป็นอะไรกับคุณอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องระวังตัวให้ดีๆนะ เพราะว่าถ้าเผลอทำอะไรผิดพลาดไปอะนะคะ แค่ครั้งเดียวอะนะ มันก็เท่ากับว่า คุณน่ะจะรู้สึกผิดไปจนวันตายเลยนะ คือรู้สึกผิดต่อคู่ของคุณนั่นแหละนะคะ นะ ประมาณนั้น บางท่านตัวคุณก็เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตแหละ นะ อาจจะเป็นแบบผู้บริหารนะ เป็นแบบคนมียศมีตำแหน่งก็มี หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็คือดูแบบดี ดูดี ดูมาดดีแหละเนาะ ดูแบบมีฐานะแหละนะคะ มันก็มีคนที่แบบ อยากจะเข้าหาคุณนะเนาะ แต่ว่าบางทีเข้ามานะ คนเหล่านี้ไม่ได้มาแบบดีอะ ไม่ได้มาแบบจริงใจอะ แต่มาแบบ ประสงค์ร้ายกับคุณนะคะ เนี่ย ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณมีปัญหา ทำให้คู่ของคุณกับตัวคุณแตกแยกกันใช่ไหม แล้วก็เหมือนแบบมาสร้างปัญหาทิ้งไว้อะนะคะ หรือว่ามา เหมือนแบบหาผลประโยชน์จากคุณน่ะ พอเขาได้แล้วเขาก็ไปอะนะคะ แล้วเขาทิ้งปัญหาไว้นะ เนี่ยแหละ ต้องแบบว่ากันออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องให้เข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเจอนะ เนี่ย ต้องกันออกไปเลยเนาะ นะ มาแนวประเภทแบบว่าดูแบบเจ้าชู้ ดูปากหวานกับคุณ นะคะ เนี่ย ต้องระวังนะ คนที่เขา คิดไม่ดี ไม่ได้หวังดี กับคุณ นะ ต้องระวัง อย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายๆ อย่าไปหลงคำหวานนะคะ มันเป็น แบบว่าคำหลอกลวงทั้งนั้นแหละเนาะ มันแบบ คำพูดหวานหวานแต่ว่าอาบยาพิษอะนะคะ น่ากลัวนะ นะคะ ตัดได้ตัดเนอะ อยู่ห่างได้ห่างนะคะ นะ แล้วก็วางตัวให้ดีนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องแบบว่าระมัดระวังในเรื่องของ การ เอาชนะกัน คนมีคู่เนี่ยต้องระวังเรื่องการเอาชนะกัน นะคะ การเอาชนะกันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีแต่เจ็บกับเจ็บนะคะ คุณก็เจ็บเขาก็เจ็บ แล้วไม่มีใครมีความสุข นะคะ ฉะนั้นก็ นะ คุยกันดีๆนะคะ แต่ถ้าสมมติถ้าคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณน่ะเขาแบบทำผิดต่อคุณเขาเจ้าชู้เขานอกกายนอกใจเขามีคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบเจอแล้วคุณจับได้ แล้วคุณไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์กับคนคนนี้แล้ว ก็ เคลียร์กันแล้วก็จบกันด้วยดีไปดีกว่านะคะเนาะ เพราะว่าบางท่านก็คือจับได้มาหลายครั้งแล้วนะเขาทำผิดต่อคุณ แทงข้างหลังคุณเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว นะคะ ก็อาจจะเป็นปีที่ตัวคุณจะต้องตัดจบอะนะคะ นะตัดจบกันสักทีหนึ่งอะเนาะเพราะว่ามันแบบ ไม่ไหวแล้วนะ เหมือนอยู่ในนรกเหมือนมันอยู่แบบกับความทุกข์ทรมานเพราะว่ามันเป็นการที่แบบอยู่กับคนที่แบบไม่ดีอะเนาะ ทำผิดศีลธรรมทำผิดต่อเราอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะถ้าหากว่ามันต้อง ตัดสินใจ จบกับเขาแล้วจริงๆก็ทำให้มันจบเนาะให้มันเด็ดขาดไปนะคะจะได้ไม่ต้องสร้างปัญหาปวดหัวอะไรให้กับคุณอีกอะนะ อ่ะทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel สิได้อะไร Free Yourself เนี่ย บางท่านเนี่ยคุณนะ ต้องแบบว่าปลดปล่อยตัวเองออกมาบ้างเนาะ นะคะบางอย่างอะถ้ารู้ว่ามันไม่ดีก็ไม่ต้องไปทนหรอกนะคะ เนาะ มันแบบบางสิ่งบางอย่างอะมันไม่ใช่ว่าอดทนแล้วมันจะดีอะนะคะ ต้องแบบปฏิเสธไปบ้าง หรือว่าอะไรที่ไม่ดีเห็นแล้วมันไม่ดีก็ต้องเคลียร์หรือว่าตัดทิ้งไปบ้างนะคะ อย่าไปควบคุมชีวิตตัวเองมากเกินไปเนาะ แล้วก็บางท่านอาจจะรู้สึกว่าอยากจะ ควบคุม control สถานการณ์ต่างๆในปีนี้ ให้มันแบบให้มันออกมาดีอย่างเงี้ยเนาะแต่บางอย่างอ่ะมันก็ควบคุมไม่ได้หรอกนะคะ นะ แล้วก็มีไพ่ Calling in your soulmate แล้วก็ไพ่ Wedding ขึ้นมานะคะ คนโสดเนาะ ก็ตามหาความรักของคุณต่อไปนะคะเนาะ คุณอาจจะต้องแบบว่าตั้งจิตอธิษฐานเนาะ นึกถึงแบบ คนที่คุณแบบอยากได้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคนแบบไหนอะที่คุณอยากได้คนแบบไหนที่คุณต้องการนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะแล้วก็ขอให้คุณได้เจอกับคนคนนั้นนะคะที่เขาเป็นโซเมทกับคุณจริงๆนะ ขอให้เป็นคนที่เข้ามาแล้วก็คือ เป็นความรักที่ จริงจังชัดเจนมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันได้นะคะเนาะ ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาแล้วไม่ดีเนาะเข้ามาแล้วเล่นๆเข้ามาแล้วแบบไม่จริงใจ โกหกหลอกลวงอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่แหละนะคะก็ปัดทิ้งไปแหละนะคะเนาะ นะ อย่าไปคว้าอะไรที่มัน ไม่ดีที่มันแบบ ผิดศีลธรรมเข้ามานะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ก็ เนี่ยแหละ ถ้าคุยกันได้ก็คุยนะคะเคลียร์กันได้ก็เคลียร์นะ แต่ถ้ารู้สึกว่าแบบไม่ใช่แล้วอะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอะเจ็บมาเยอะนะคะ เจ็บเพราะเขามาเยอะนะ บางที ก็ เหมือนแบบก็เป็นได้แค่แบบว่า ชีวิตคู่อะเนาะ นะคะครั้งหนึ่งในชีวิตนะแต่ว่าไม่ใช่คู่ชีวิตของคุณนะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่าแบบมันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆก็อาจจะต้องจบกันสักทีหนึ่งอะนะคะแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะนึกถึงคนที่เขาเป็นโซเมทของคุณจริงๆอะนะคะให้คุณได้พบได้เจอ กับคนคนนั้นนะเนาะเพราะว่าบางท่านมีคู่นะ แต่เป็นแค่คู่ชีวิต มันเป็นแค่แบบเป็นแค่ชีวิตคู่ เป็นแค่ชีวิตคู่เฉยๆเหมือนแค่แบบอยู่ด้วยกันไปวันๆแต่ไม่ได้มีความสุขอะนะคะสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ความทุกข์ให้อะเนาะ นะคะก็ขอให้คุณอะ อธิษฐานถึงคนที่เขาเป็นโซเมทที่จะเข้ามาแล้วเป็นคู่ชีวิตนะคู่ชีวิตนะคะ เนาะให้คุณได้เจอกับคนคนนั้นนะคะ ไพ่ Magical Time ได้อะไร เหมือนไพ่เขาบอกว่าถ้าคุณจะมีคู่อ่ะคนที่เขาเข้ามาเป็นคู่ของคุณน่ะ มันต้องส่งเสริมกันน่ะ เหมือนกับที่เขาเรียกว่าแบบศีลเสมอกันนะคะพลังงานเสมอกันเนาะคลิกกันเข้าใจกันน่ะนะคะ มันต้องเป็นแบบนั้นน่ะเนาะ นะคะถึงจะเป็นคู่ที่แบบอยู่กันไปได้แบบมีความสุขอะเนาะ นะคะ นะแล้วก็ไพ่เขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะมันก็ เหมือนแบบมันเป็นธรรมดาของชีวิตแหละนะคะมันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาเนาะแต่ว่าเรื่องอะไรที่มันไม่ดีอะคุณไม่ต้องไปจดจำมันไว้นะคะเนาะ ก็ขอให้ตัวคุณนะใช้ชีวิตแบบ อยู่กับความเป็นธรรมดาอยู่กับความเป็นธรรมชาตินะคะ เนาะมันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณมันรู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นเนาะอย่าไปตึงเครียดกับอะไรมากเกินไปนะคะแล้วก็ได้ไพ่ Destiny ด้วยอะเหมือนว่าบางทีอะ พรหมลิขิตของคุณน่ะนะคะ มันอาจจะ มันอาจจะแบบกำลังเดินทางอยู่อะนะ เนี่ย พรหมลิขิตของคุณกำลังเดินทางอยู่ นะคะ ถ้าหากว่าคุณโสดอยู่นะ ในอนาคตคุณก็จะได้เจออย่างแน่นอน นะคะ นี่แหละ คนที่เขาแบบเข้ามาเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาความรักของคุณ นะคะ อ่ะ คนมีคู่เนาะก็ <laughs> เลือกคู่ผิดอะเนาะ มันก็ช้ำนะ ช้ำใจนะคะ เลือกคู่ผิดก็อาจจะต้องเลือกใหม่แหละนะคะเนาะอ่ะ ก็ขอให้ ตัวคุณนะคะ ได้เจอกับคนที่เขาดีจริงๆอะเนาะนะคะ คนที่เขาแบบว่า รักแล้วก็ทนุถนอมกันนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนาะ เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันนะคะ ขอให้ได้เจอเนาะ ในอนาคตข้างหน้านี้อะนะคะ